ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สภาพอากาศจะเป็นจั่งใด เฮามาเบิ่งตัวแปรที่จะเฮ็ดให้สภาพอากาศเฮาเปลี่ยนแปลงนะครับ เฮามาเบิ่งภาพแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ นี่ก็คือประเทศไทยเฮานะครับ ก็จะเห็นว่าข้างบนของเฮานะครับก็มีความกดอากาศสูงนะครับ แต่เป็นกำลังอ่อนนะครับ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอยู่นะครับ แต่คาดว่ามื้ออื่นนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับ อีกระลอกหนึ่ง แต่กำลังก็บ่แห้งนะครับ บ่แห้งปานใดนะครับ ก็ อาจจะแผ่ซึมลงมา ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สิเฮ็ดให้อุณหภูมิ มีการเปลี่ยนแปลงลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวไออากาศหนาวไอเย็นถึงหนาวได้ในตอนตอนตอนเช้าครับ ก็มีหมอกก็ยังคงมีหมอกได้นะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นว่าเมฆนะครับ เมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็ยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเฮ็ดให้ตอนบ่ายมื้อนี้นะครับ อุณหภูมิ สูงสุดก็จะมี อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้มีอากาศร้อนในตอน กลางวันในตอนบ่ายนี้นะครับ ครับ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ก็ มีอากาศเย็นนะครับก็มีหมอกหรือหมอกหนาในบางพื้นที่ในตอนเช้านะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันก็อาจจะมี ฟ้าหลัว คือทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ จะต่ำลงนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศานะครับ จังหวัดที่คาดว่าอุณหภูมิก็ยังคง ต่ำกว่าหมู่อยู่ก็น่าจะเป็นทางตอนบนๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นบึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ คาดว่ามื้ออื่นเช้าก็อยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับ อุณหภูมิก็เริ่มขยับสูงขึ้นนะครับ แต่อีกมือถึงสองมือข้างหน้านะครับ อุณหภูมิจะขยับลดลงนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน